ข้าพเจ้าเลย ระหกออกหาเรื่อยมาพบสิ่งเมินเฉยไร้ค่าหาสิ่งไม่เจอ วางปล่อยที่ยืน เมืองฟ้าเริ่มเปลี่ยนสดใส หนาวเย็นเข็มใจปรารถนาเจ้านั้นคืน ออกก้าวเสมอแม้เดินต้องสุดจะฝืน ทุกครั้งที่เดินล้มยืนท่ามกลางผู้คนสอนเตือน เจ้าประคองธรรมแน่นหนาไฟเผาเชื้อใจพุทธา สงบเพียงมองย้อน สู้เพื่อเติมแสงแห่งคำสอน ให้คืนข้าวอนสิทธิ์บางหรือยัง เวิงฟ้าไอแห่งสุขสันต์ พุทธาไม้มั่นทั่วแดนคนโลกคลี่คลาย ห่วงแห่งทุกข์ซับซ้อนพันเปลี่ยนห่างหายสมใจกลับคืนทิพย์ได้ เรื่องสุขบ้านเดิมพุทธา
ค่ะก็สำหรับคำว่าฉบับนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเนาะเป็นการให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะคะเพราะว่าพระอาจารย์รอให้เรากลับขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้นะคะเพจข่าวสื่อนะคะก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ร่วมกันรับค่ะ